ไม่ได้บอกไง
มีเคาะโอ้ยเหรอ
อ๋อยาริสคันนี้เหรอ
ก็ก็มันฝนตกไง
ฝนตกร่วง
โอ้ฝนตกแรงเลย ตอนที่แกช่วงแกไปมันช่วงโค้งไง
อืม อ๋อครับ
ช่วงโค้ง
โอ้โหอ๋อกลายเป็นสองคันไปเลยเหรอ
สองคันตกใจเลยอ่ะ ตกใจเลยอ่ะ พอเห็นรู้ตกใจเลย
อ๋อ
เอาเขาตีใหม่เลยเนี่ย
ตีใหม่เลยค่ะ
อันนี้มันมันอีกคันหนึ่งไงเป็น
รถมันต้องวิ่งยาวหมดตากไป
แต่น้องชายมันจะมีอยู่สามคันไงอันนี้เป็นคันที่สาม
เรื่อยๆชาร์จไงอันนี้มัน
เป็นของยาริส
วิ่งแถวนั้นมันก็หมด
คือคือคือฝนตกไง
โอ
ฝนตกละครับ
้
วิ่งแถวใกล้ๆนี่
มันลื่นอ่ะหงายเลยอ่ะ
อ๋อมันลื่นหงายเลย
มันลื่น ตกใจเลยดีว่าเจ้าตัวไม่เป็นไรไง
อ๋อ โอ้ดะ
เย็นนู่นแหละเพราะยังไม่ออกเข้าโรงงานเลย
เจ้าตัวไม่เป็นไร
อืม
อันนี้บางคนเพิ่งมายังไม่ได้เดี๋ยวสวมค่อยใส่
อ๋อบางคนเพิ่งมาเนาะ
ค่ะเพิ่งมา
อืม
รอไอ้บางคนนี่แหละ นี่ไงที่มัน
โอ้เขาไม่ได้บอกอะว่าคันนี้ลงด้วยโอ้โหลงสองคันเลยเหรอ
เละๆนี่ไง นี่ไงคะ เนี่ยเละๆคันเนี้ยบางคนนี่เห็นไหม
โอ้โหบางคนขนาดนี้อยู่เหรอ
เออ
อ๋อทำสองคันเลย
คันสองคันอ่ะสงสารจัง
เออผม ผมก็ไม่รู้ไงเห็นไหม
พอโดนปุ๊บกลับมาอีกคันตกใจฮะ
สองอ๋อเข้ามาที่โอเคโอเค
เหตุมันจะเกิดเนาะ
เออทำไงได้เนาะก็ฟาดเคราะห์ไปคนไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว
อืม เดี๋ยวเผื่อถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อืม <laughs> กว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็
เสียงทำ
มันจะได้ใช้หรือเปล่า
โอ้ถึงว่ามันเสียง เออมันนี่เราว่ามันทำไม
<laughs> โอ้โห
คันหนึ่งไม่ถึงขนาดนี้หรอก
โอ
เนี่ย้ฝากระโปรงไปหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนกันชนเปลี่ยนไฟเปลี่ยนฝากระโปรง
ครับ อืม
กระจกก็แตกเปลี่ยน
เดี๋ยวพวกหม้อลงหม้อน้ำอ่ะ
ข้างบนด้วย หม้อน้ำนี่ไม่แน่ใจ
เครื่องเป็นไรไหม
ไม่แน่ไม่แน่ใจอ่ะ
อัน อันนี้คันของเอ่อไอ้แขกมั้ย อืม โอเค
แกขับคันนี้มันติดต่ออ่ะ
อ๋อแกขับ
พอกลับบ้านไปเย็นอ่ะ
อืม
ฝนตกไม่วันฮะตกใจหมดเลยเอ้า
โอ้โห
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อ๋อลงลงลงไล่เลี่ยกันเลยนี่
มันฝนตกถนนลื่น
คนไม่เป็นไรเนาะ
ถนนลื่นไงก็เขาก็ตัวจะสูงนะเนาะน้องชายอ่ะจะสูงอ่ะสูงกว่านี่
ดิ อ่าน้องน้องชายจะตัวสูงกว่าประมาณร้อยเจ็ดสิบห้า
สูงสูงกว่านี่
เออสูงดีว่าเขาไม่เป็นไรอ่ะ
อ่าใช่
ดีว่าเขาบอกมีตำรวจตำรวจมาช่วยด้วย
อ่า
ชาวบ้านอะไรเนี่ยโชคดี
ผมจะห้าวเหมือนกันนะขับรถเนาะ
อ๋อตำรวจนี่เป็น ฮะ
ผมจะห้าวเหมือนกันขับรถอ่ะจะดำเลย
โอ้โหน้องชายนี่
มันลื่นฝนตก ฝนตกแรง
รถคันแรกนะเกียร์พังเป็นลูกเขาเผาเข้าเหวี่ยงแคก
ผมจะขับเต็มที่
เหยียบเต็มที่
พวกนี้มันตินแรง
อ๋อคือถ้าออกแล้วล้อไม่ฟรีไม่ดังนี่ออกใหม่
อ๋อ ถูกต้อง
เลยเผาเข้าเหวี่ยงไปหมดเลย
ผมว่าเนี่ยมันแรง
วัยรุ่นวัยรุ่น
อ่า โอเคโอเค
ทำสองคัน